สบายดี กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวต้อมบ่าวลาว channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อยู่นาพี่น้องเอ้ย ออกมาสวนมานา มาเอาเฟืองขึ้นไว้เนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกแหละ จักหน่อยงัวยามแล้งบ่ งัวบ่มีเฟืองกินเนาะพี่น้องเนาะ จังได๋ก็ไปเบิ่งไปชมนำบ่าวต้อมเลย ก่อนสิไปเบิ่งไปชม อย่าลืมพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้อมเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ก่อนสิขึ้นกะเฮามากินมะม่วงก่อนพี่น้อง บ่าวต้อมก้อยแจ่วมาคักๆเลยพี่น้อง ว้าโธ่ น้ำลายแตกแจ๊บ ไปเบิ่งนำบ่าวต้อมเลยพี่น้อง
ลาบเด้นี่ ลอง ลองบ่มี มีแต่มะม่วง ลองไปถือมา
เปิด นี่เลยพี่น้อง
ส้มแฮง
ต้องเฮ็ดคำใหญ่ๆแน่ มันจั่งแซ่บ นี่มันต้องมีมะนาว หัวกระเทียม
เดี๋ยวส้มไหม
ไผเฮ็ดแจ่วพี่น้อง คือบ่แซ่บแท้ อยากนะพี่น้อง ไผเฮ็ดแจ่วมันแซ่บแท้
เด้หมู่บ่าวต้อมก็มาสองคน
วิธีกินมะม่วงให้มันแซ่บต้องกินอันนี้ คำใหญ่ๆพี่น้อง บ่สะใจพี่น้องอะ
ป้อนมันข้างหลัง
เอาเป็นหมากเลย เผ็ดพี่น้องเอ้ย หมาก็อยากนำ ตอนปลาแดกตัวเนะๆเลยพี่น้อง ไผว่าเฮ็ดแจ่วคือเผ็ดอะ สุดยอด เอาไว้ ฮะ ให้ตากล้องกินบัดนี้ ตากล้องอยากนำละ ตากล้องอดใจบ่ไหวแล้ว เอา อ่ะ เอา คำใหญ่ๆ คำใหญ่ หมากหนึ่งเลย
มีคำเดียว
คำหยัง
คำว่ารัก
<laughs> คำว่าฮัก เพื่อน กูสิเว้าสู่มึงฟัง
เฮ้ย
กูสิเว้าสู่มึงฟัง เขาถามกูว่า กูทักไปหาผู้สาวคนหนึ่งเนาะ เขาว่า รอก่อนนะว่ะ เดี๋ยวหนูขับรถมา <laughs> รอก่อนนะ เดี๋ยวหนูขับรถ ค่อยต่อ ค่อยแชทหาว่ะ เขาก็ว่าเป็นภาษาลาวแหละ แต่กูจะว่าเป็นภาษาไทยซะ ย้านเอฟซีบ่ฮู้ รอก่อนนะ ผมขับรถอยู่ว่ะ กูก็ถ้ามา 2 เดือนแล้ว ยังบ่ตอบกูอยู่ปานนี้ ขับรถจักฮอดไสแล้วเดี๋ยวนี้นะ กูเลยเป็นห่วง <laughs> ยังบ่ตอบมาปานนี้ โอ้ย ทักไปแต่ 2 เดือนที่แล้ว บ่ต้องกินแล้วพี่น้องเอ้ย เผ็ดแฮง ม่วงก็ยังบักหลายนะ แจ่วหมดก่อน แจ่วคักๆ ฮ้อนท้อง แล้วเวลาพาไปเลาะเบิ่งบ่อนเฟือง เฟืองสิเอาขึ้นเมือง มาเบิ่งถ่ายให้เบิ่ง เริ่มจะเอาขึ้นเมี้ยนเนาะ เมี้ยนให้งัวกิน บัดยามฝน หุบแถวนี้แล้ว อยู่ทุ่งนาพี่น้องกันมื้อนี้ แม่บ่ต้อมก็บ่สบาย นอนอยู่เฮือนพุ้นละ อยู่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ แสบท้องกินมะม่วง อ่ะ ลุยลุย วันนี้บ่าวต้อมเป็นคนคุมงาน 1 วันครับ ลุยลุย <laughs> เออ นั่นบ่ ไว้ตี้อย่าอู้ เฮ็ดให้สมค่าแรงนะแม่ มื้อละมื้อ <laughs> ค่าแรงมื้อละวัน ฮะ บ่าวต้อมขอโตขนเฟืองกันพี่น้อง ประมาณนี้พี่น้อง คือว่าเต็มเรียบร้อย นี่ พอพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ปะก่อน ถ้ามันโยบลงอีกตัวหนึ่งก็เฮาก็ใส่อีก คอกไก่พี่น้อง ตากไปซ่างพิลึกพิล่ำแทน ตีแตะหมู่ตัวนี้ โอ้ ไก่น้อย เป็ดกับไก่อยู่นำกัน นี่ โอ้ย ตัวงามเลย อ้าว ตากยัง เมื่อยตีกันแล้วก็ตากหน่อย ตีกันตัวนี้ เจ็บตีนพี่น้อง สวนผักทางนี้